สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสุราษฎร์ธานี พบป่วยโควิดเพิ่ม8ครอบครัวตำรวจท่องเที่ยวติดเชื้อทั้งบ้าน วันที่ 12 เมษายนผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อเวลา 19 นาฬิกาวันนี้ศูนย์ปฏิบัติการโควิดสสจ.สุราษฎร์ธานีได้รายงานสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาพบผู้ป่วยยืนยันใหม่เพิ่มอีก8รายรวมเป็น25รายโดยรายที่18เพศชายอายุ20ปีชาวอำเภอพระแสงเป็นนักศึกษาศึกษาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่คาดว่าติดเชื้อมาจากพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่รายที่19เป็นหญิงอายุ24ปีชาวเกาะเต่าอำเภอพะงันอาชีพประกอบธุรกิจติดเชื้อมาจากเพื่อนที่เคยไปสถานบันเทิงย่านทองหล่อรายที่20ผู้ชายชาวอังกฤษอายุ35ปีอาชีพธุรกิจส่วนตัวอยู่ที่อำเภอเกาะสมุยติดเชื้อจากการไปร่วมงานปาร์ตี้ที่จังหวัดภูเก็ตรายที่21เป็นเพศหญิงอายุ36ปีอาชีพรับราชการในโรงพยาบาลรายที่21เป็นเด็กนักเรียนหญิงอายุ5ปีรายที่23เป็นเด็กชายอายุ2ปีรายที่24เป็นเพศหญิงอายุ75ปีรายที่25เป็นเพศหญิงอายุ24ปีอาชีพรับราชการครูทั้งนี้ผู้ป่วยรายที่ 21-25 ทั้งหมดเป็นชาวอำเภอดอนสักเป็นครอบครัวของผู้ป่วยรายที่15ตำรวจท่องเที่ยวเมื่อวันที่10เมษายนประกอบด้วยภรรยาลูก2คนแม่ภรรยาและน้องภรรยาซึ่งตำรวจท่องเที่ยวดังกล่าวติดเชื้อมาจากเพื่อนตำรวจที่มารับเดินทางไปอำเภอเกาะสมุยโดยเพื่อนตำรวจคนนี้เป็นผู้ติดเชื้อจากคณะกรุงเทพที่ไปจัดกิจกรรมแข่งฟุตบอลที่จังหวัดนครศรีธรรมราชโดยมีต้นทางเชื้อโควิดมาจากกรุงเทพจึงมีความจำเป็นที่ประชาชนจะต้องรักษาความปลอดภัยด้านสุขภาพสวมหน้ากากอนามัยรักษาระยะห่างล้างมือบ่อยๆหลีกเลี่ยงที่ชุมชนแออัดสำหรับสถานการณ์ผู้ป่วยโควิดใน7จังหวัดภาคใต้ตอนบนมียอดผู้ป่วยสะสมตั้งแต่วันที่ 2-11 เมษายนรวม114รายจังหวัดภูเก็ต60รายจังหวัดสุราษฎร์ธานี25รายจังหวัดชุมพร15รายจังหวัดนครศรีธรรมราช6รายจังหวัดกระบี่และจังหวัดพังงาแห่งละ4รายขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ